สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel และวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปของทอมแอนด์เจอรี่สำหรับเรื่องในวันนี้ก็จะเป็นอีก 5 ตอนที่ทอมชนะและก็เสมอกับเจอรี่ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำไปแล้ว 2 part นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดย้อนไปดูได้ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยครับว่าแต่ละตอนจะมีชื่ออะไรบ้าง ตอนที่ 1 The Bodyguard เป็นตอนสุดคลาสสิกของทอมแอนด์เจอรี่นะเรื่องก็มีอยู่ว่าเจอรี่เนี่ยหนีทอมมาตามประสาของมันนะครับ และในตอนนี้เจอรี่ก็ได้ช่วยหมาบูลด็อกออกจากกรงรถของเทศบาล หมาบูลด็อกตัวนี้ก็เลยขอบใจเจอรี่พร้อมกับสัญญาว่าถ้าผิวปากเนี่ยจะมาช่วยเหลือทันทีถ้าเกิดเจอรี่เดือดร้อน เจอรี่ก็เลยเดินอย่างกระหยิ่มใจครับ ตอนนี้มีบอดี้การ์ดแล้ว เมื่อทอมกำลังวิ่งไล่ตามเจอรี่ ก่อนที่เขาจะโดนกินเป็นแซนด์วิช เจอรี่ก็ผิวปากเรียกบูลด็อกมาบีบคอสั่งสอน พร้อมกับบอกว่าถ้าเพื่อนตัวน้อยของฉันเป็นไรเนี่ยแกโดนแบบนี้แน่ และเจ้าบูลด็อกตัวนี้ก็จัดหนักเจ้าทอมจนตัวยับ เจอรี่จึงพยายามผิวปากทุกครั้งที่ทอมตอบโต้หรือว่าไล่ตีเขา ตอนนี้ทอมก็ทำหน้าชั่วร้ายมาก ซึ่งตอนที่ทอมผิวปากไม่เห็นแมวสาวเนี่ยเจ้าบูลด็อกคิดว่าเจอรี่เรียกก็เลยเอาฝาถังขยะมาประกบใส่สักป้าบหนึ่งทอมจึงใช้อุบายหลอกให้เจอรี่กินหมากฝรั่งทาแป้งเปียกเข้าไปเมื่อเจอรี่เผลอกินเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถผิวปากได้ เมื่อเจอรี่ผิวปากไม่ได้ก็รีบหนีทอม ทอมก็พยายามตามเจอรี่มา เจอรี่เนี่ยก็ก้นติดอยู่ที่รู ซึ่งเจอรี่พยายามบอกบูลด็อกว่าตอนนี้เขาไม่สามารถผิวปากได้ แต่เจ้าบูลด็อกเนี่ยโง่นะฮะไม่มี sense คือไม่เข้าใจที่เจอรี่พยายามจะสื่อ เขากลับบอกว่าถ้าเดือดร้อนก็ผิวปากนะไอ้หนู เจอรี่หนีทอมมาเรื่อยๆก็พยายามแก้ปัญหาด้วยการเป่าหมากฝรั่งจนเป็นบอลขนาดยักษ์ เมื่อลูกโป่งแตกก็ลมกระจายออกมาครับ และแล้วเจอรี่ก็ผิวปากได้สำเร็จ ทอมจึงขุดหลุมฝังตัวเองแถมเขียนพินัยกรรมไว้ด้วย แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหมาบูลด็อกก็โดนเทศบาลจับไปอีกรอบทำให้เจอรี่เนี่ยวิ่งตามไปผิวปากไปด้วย ทอมก็วิ่งไล่ตามเจอรี่แล้วก็จบลงเท่านี้ <laughs> เกมพลิกซะงั้นครับ สรุปว่าทอมชนะเจอรี่แบบพลิกล็อกเพราะหมาโดนเทศบาลจับไปนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ 2 ชื่อว่าฮิกคับปั๊บ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับเจ้าหมาสไปค์กับไฮสองพ่อลูกนะครับ เจ้าหมาเนี่ยก็พยายามกล่อมลูกให้นอน แต่แล้วทอมก็วิ่งไล่เจอรี่ส่งเสียงดัง สไปค์จึงตำหนิทอมที่ส่งเสียงดัง แล้วลูกของเขาก็สะอึกไม่หยุดขึ้นมาเขาก็เลยหันไปด่าทอมว่าถ้าลูกฉันตื่นนี่แล้วก็แกมีปัญหาแน่ เจอรี่จึงกัดทอมเข้าที่หางทำให้ทอมร้องลั่น แล้วไฮก็ตื่นขึ้นมาสะอึกอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ทั้งตอนเนี่ยลูกของสไปค์ก็สะอึกไม่หยุดครับ แต่ทอมเนี่ยก็ไม่เข็ดหลาบนะฮะ ยังคงไล่ตามเจอรี่ต่อไป และก็โดนเจอรี่สวนกลับทำให้ลูกหมาตื่นทุกครั้ง ทอมก็หลงอุบายของเจอรี่บ่อยมาก ซึ่งทอมเองก็ต้องพยายามไม่ให้เกิดเสียงดังให้ลูกหมาตื่น และเจ้าสไปค์ก็ตามล่าทอมเพื่อสั่งสอน ทอมพยายามหุบปากลูกหมาไม่ให้สะอึก สไปค์ก็พยายามให้ลูกดื่มน้ำ ทำหน้าตลกตลกก็แล้ว ทำเสียงดังๆก็แล้ว แต่ลูกเขาก็ยังไม่หายสะอึกสักทีครับ จนกระทั่งตัวเขาก็ติดโรคสะอึกจากลูกด้วย ทอมจึงไล่ตามเจอรี่ไปที่ท่อ แต่ละท่อบนบ้านเนี่ยก็ล้มระเนระนาดลงมา ทอมก็เลยขุดหลุมฝังตัวเอง แต่กลายเป็นว่าลูกหมาเนี่ยหยุดสะอึกแล้ว สไปค์ก็เลยจับทอมขึ้นมาแปะไหล่ด้วยความยินดี พร้อมกับบอกว่าอยากให้ช่วยอะไรก็บอก เจอรี่ได้ยินว่าหมาจะเป็นเพื่อนกับทอมแล้วจึงปิดรูของเขาหนีไปทางใต้ และเขียนจดหมายลาทอมว่ารักษาสุขภาพด้วยนะทอม และเจอรี่ก็วิ่งหนีไปตามรางรถไฟและจบตอนแค่นั้น <laughs> เป็นว่าตอนนี้ทอมชนะแบบฟลุกๆที่ทำให้ลูกสไปค์หายสะอึกทำให้สไปค์มาเป็นเพื่อนกับทอมตอนจบนะครับผม ตอนที่ 3 มีชื่อว่า That's My Mommy ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในตอนคลาสสิกของทอมแอนด์เจอรี่อีกตอนนะครับก็เป็นเรื่องราวของลูกเป็ดที่ฟักมาจากไข่ที่ชื่อว่าแควกเกอร์ เจ้าลูกเป็ดตัวนี้แยกออกมาจากแม่ แล้วเมื่อเปลือกไข่แตกออกแล้ว เมื่อเห็นทอมเป็นคนแรก มันก็คิดว่าทอมเนี่ยเป็นแม่ของมันเข้า ทอมจึงยิ้มและจะจับลูกเป็ดตัวนี้มาย่างกิน โดยที่เจ้าลูกเป็ดตัวนี้ก็ไม่รู้เชื่ออะไรเลยนะครับว่าจะโดนแดกแล้ว เจอรี่ก็รีบเอาหางทอมมาสลับแทนที่ หางของทอมไฟไหม้ก็ร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วเจอรี่ก็ช่วยลูกเป็ดตัวนี้แทน แต่เจ้าลูกเป็ดตัวนี้พยายามวิ่งกลับไปหาทอม และเรียกทอมว่ามัมมี่ทั้งตอน ทอมก็พยายามกินลูกเป็ดนี้ด้วยสารพัดวิธี เจอรี่ก็มาตามช่วยเจ้าแควกเกอร์ทุกครั้ง แต่อีลูกเป็ดนี้ก็ไม่เชื่อแล้วก็ตีหัวเจอรี่ด้วย เจอรี่ก็เลยกางหนังสือให้ดูว่าแม่เป็ดที่แท้จริงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และทางขวาก็คือแมวกับลูก มันก็ไปกอดฝั่งที่เป็นรูปทอมว่านี่คือมัมมี่ของฉัน แถมยังปิดหนังสือมาทำให้เจอรี่ตัวแบนอีกด้วย เจอรี่พยายามวิ่งตามลูกเป็ดตัวนี้ก็โดนทอมดักมัดเชือกเอาไว้แน่นหนาแล้วก็โยนในบ่อน้ำ ทอมก็เลยคิดจะเอาลูกเป็ดตัวนี้มาทำสตู เจ้าเป็ดเมื่ออ่านหนังสือส่วนผสมก็พบว่ามีเป็ดตัวเล็กด้วย มันก็เลยตกใจว่าแท้จริงแล้วทอมไม่ใช่แม่ของมัน และมันก็คิดถึงหนังสือของเจอรี่ เจ้าลูกเป็ดตัวนี้ก็ทำหน้าเศร้า พร้อมกับพูดอาลัยอาวรณ์ในชีวิต และเดินขึ้นไปบนหม้อน้ำเดือดเพื่อจะ say goodbye กับทอม ทอมเห็นเข้าก็เกิดสงสารน้ำตาไหลขึ้นมาครับ เขาก็รีบเอามือเข้าไปประกบลูกเป็ดเอาไว้ คราวนี้ทอมน้ำตาไหลพร้อมกับลูกเป็ด แล้วก็รักลูกเป็ดเป็นลูกจริงๆแล้ว เจอรี่ที่ตกใจก็ตามเข้ามาดู เมื่อเข้ามาในครัวก็ไม่พบทั้งทอมและลูกเป็ด เมื่อเขามองออกไปทางหน้าต่างก็พบว่าตอนนี้ทอมทำท่าร้องเหมือนเป็ดเข้าแล้วและเจ้าลูกเป็ดคนนี้ก็เรียกทอมว่า That's my mommy ในตอนจบ เป็นอันว่าตอนนี้เจอรี่ก็ไม่สามารถขวางทอมได้ แต่ทอมตอนจบเนี่ยเลือกเปลี่ยนใจจะไม่กินเจ้าลูกเป็ดนี้ต่างหากครับ ดังนั้นจะถือว่าทอมชนะเจอรี่ตอนนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะทอมเลือกที่จะกลับใจในตอนสุดท้ายด้วยตัวเองนะครับผม ตอนที่ 4 มีชื่อว่า Southbound Duckling ตอนนี้ก็จะเกี่ยวกับเจ้าเป็ดแควกเกอร์อีกแล้วเมื่อเปิดเรื่องมาเนี่ยเจ้าแควกเกอร์วางแผนจะไปเที่ยวคิวบา เขาใส่หมวกพร้อมกับกระเป๋าเดินทางมาหาเจอรี่ เขาล่ำลากับเจอรี่บอกว่าจะไปกับฝูงแล้วนะ เจอรี่จึงรีบเบรกพร้อมกับเปิดหนังสือให้ดูว่านายเป็นเป็ดบ้านนะไม่ใช่เป็ดป่า ไม่ควรบินไปทางใต้ตอนหน้าหนาว แต่เจ้าเป็ดดื้อคนนี้ก็จะบินไปทางใต้ให้ได้ครับ มันพยายามจะบินแต่ก็บินไม่ขึ้น บอกตรงๆว่าตอนนี้เห็นความน่ารำคาญของเจ้าแควกเกอร์นะครับ คือไม่เข็ดไม่หลาบสักทีนะ ใช้สารพัดวิธีที่จะบินให้ได้ แล้วก็โดนเจ้าทอมมาดักกินทุกครั้ง และก็โดนเจอรี่ขวางทุกครั้งไปครับ สุดท้ายเจอรี่ก็ต้องช่วยลูกเป็ดด้วยการตัดตาข่ายของทอม แล้วเจอรี่ก็พาลูกเป็ดตัวนี้ไปอย่างคิวบา ทอมที่ไล่ตามมาก็ติดกับล้อเครื่องบินไปด้วย เจอรี่กับแควกเกอร์ก็นอนอาบแดดบนชายหาดพร้อมกับยิ้มใจว่าเจ้าแมวโง่คงไม่ตามมาหรอก แต่แล้วทอมก็โผล่มาจากทรายเข้า เขาก็เอาถังสีม่วงเหลืองปิดทั้งสองเอาไว้ ทอมก็ทำเสียงชั่วร้ายแบบมีเลือดในกับผู้ชมนะฮะ แล้วก็ดึงร่มดีเอ็นขึ้นมาอย่างสะใจ ผมคิดว่าคนดูกับเพื่อนๆบางคนคงจะสะใจกับตอนนี้นะฮะ ที่สามารถจับเจ้าเป็ดปากมากกับเจอรี่ได้ในตอนจบนะครับ แต่สองคนจะโดนแดกหรือไม่ คาดว่าตอนหน้ามันก็กลับมาวิ่งไล่กันเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ 5 ชื่อว่า Life with Tom เป็นหนึ่งในตอนคลาสสิกอีกตอนครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็มีไปรษณีย์มาถึงเจอรี่ ทอมแอบแกะห่อของเจอรี่มา ก็พบกับนิยายที่ชื่อว่า Life with Tom ทอมได้ยินรายการวิทยุพูดถึงนิยายเล่มนี้ว่าเขียนโดยเจอรี่เมาส์เขาก็เลยแกะดูด้วยความสงสัย เมื่อเปิดมาก็มีคำอุทิศให้กับทอม เจอรี่ก็เล่าถึงตอนเก่าๆที่ตัวเองเคยโดนทอมกลั่นแกล้ง แต่ทอมก็ต้องเสียท่าทุกครั้ง เช่นตอนที่เจอรี่โดนเอาไปทำเหยื่อล่อปลา แต่แล้วทอมก็โดนอุบายของเจอรี่ให้ไปตีหมาบูลด็อก เพราะว่าเจอรี่เอาสายเบ็ดไปพันขาของเจ้าบูลด็อก แล้วเจ้าหมาตัวนี้ก็โดนทอมตีหัวโนขึ้นมา แต่แล้วทอมก็โดนเจ้าสไปซ์ไล่ล่า เมื่อทอมอ่านจบแล้วก็ได้ยินเสียงแก๊งแมวหัวเราะที่อ่านนิยายเล่มนี้ ทอมก็เปิดไปบทที่ 9 นึกถึงตอนที่อยู่กับหลานดัฟฟี่ ทอมก็ใส่ชุดอินเดียนแดงมาไล่ล่าทั้งสองคน เจ้าดัฟฟี่ก็ทำให้ทอมเนี่ยเสียท่าจนต้องยอมแพ้ เมื่อทอมได้อ่านตอนนี้ก็โกรธไปอีก คราวนี้ก็ได้ยินเสียงหมาสไปซ์และลูกหัวเราะที่ได้อ่านนิยายบทนี้ ต่อมาในบทที่ 20 ทอมเนี่ยก็จะเอาเจอรี่ไปมัดกับรางรถไฟ แล้วก็จะเอารถไฟเด็กเล่นบดขยี้เจอรี่ด้วย แต่ว่าเจ้านกคานารีก็เอาโบลิ่งมาทิ้งลงพื้นเป็นหลุมเพื่อช่วยเจอรี่ไว้ และทอมเนี่ยก็ร่วงไปพร้อมรถไฟครับ เมื่อทอมอ่านจบก็โมโหที่ได้ยินเสียงหัวเราะจากนิยาย ทอมก็โมโหเดือดปุดๆเป็นฟืนเป็นไฟ จากนั้นเดินไปที่รูของเจอรี่แล้วก็พังกำแพงบ้าน ทอมก็ชี้ให้ดูว่านิยายเล่มนี้นายเขียนใช่ไหม เจอรี่ก็พยักหน้า ทอมจึงเอาหนังสือฟาดเจอรี่จนเป็นรู เจอรี่ก็ให้ทอมดูใบจากสำนักพิมพ์ว่าได้ค่าลิขสิทธิ์ royalty ถึง 50,000 ดอลและครึ่งหนึ่งก็ต้องแบ่งให้ทอม เท่ากับว่าทอมได้เงินไปทั้งหมด 25,000 ดอลลาร์ ทอมก็เลยหันมายิ้มแล้วก็ขอโทษเจอรี่ครับ <laughs> แล้วก็หัวเราะกับนิยาย Life with Tom ของตัวเองซะงั้น พอได้ตังก็หัวเราะในเรื่องของตัวเองซะงั้นครับผม ถือว่าทอมเสมอกับเจอรี่ในตอนจบนั่นเองครับสำหรับทั้ง 5 ตอนที่ทอมชนะหรือเสมอกับเจอรี่ทั้ง 5 ตอนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกชื่อตอนไหนออกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มได้ และสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนสำหรับแฟนเพจใน Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ